สวัสดีครับ ตอนนี้เราเราพามาชมนะฮะ T หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ Jet Black นะครับ ตัวนี้เป็น Euro Five นะฮะ เป็นรถใหม่ของศูนย์สิริชัยนะครับ Triumph Lopburi วันนี้จะพามาดูครับลูกค้าที่สั่งออกรถพร้อมของแต่งอ่ะ แต่งอะไรบ้างนะครับ ของพี่คนนี้ก็จะมีการ์ดหม้อน้ำนะครับ การ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับ อันนี้ของแท้นะครับ แล้วก็กันล้มแต่งโครเมียมของแท้นะครับ แล้วก็จะมีการ์ดแท้งตัวนี้นะครับ ของแท้นะฮะ แล้วก็นิดนึงนะครับ ก็เขาจะเพิ่ม catalyst แต่งนะครับของ mototrio นะครับนะครับ แล้วก็เราถอดของเดิมคืนลูกค้าไป อันนี้เป็นความประสงค์ของลูกค้าเองนะครับเนี่ยดูอันนี้มาดูข้างหน้าบ้างเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทกันนะครับ นี่รถ พี ดี ไอ แล้วนะครับ ก็กำคลัตช์กำคลัตช์นะครับกำคลัตช์แล้วก็กด off แล้วก็มาปุ่ม run แล้วก็สตาร์ทก็เสียงมันก็ประมาณนี้นะฮะ เสียงมันจะทุ้มกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้มีกันรอยที่ถังด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นของแต่งซื้อเพิ่ม อันนี้เราได้วอร์มเครื่องไปไปพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะว่าเออทำไมผมมาบิดบิดรถตอนสตาร์ทใหม่ๆนะเราสตาร์ทกันเราวอร์มไม่ล่างไว้นะครับ เนี่ย T หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ มันจะแตกต่างกับ T ร้อยที่เด่นชัดๆเลยนะครับ จะมีระบบ Cruise Control มี Cruise Control นะครับ เห็นไหมฮะ มีดิสหน้าคู่นะครับ มีดิสหน้าคู่นะครับ ที่แตกต่างกันเลยนะ มองแล้วแตกต่างเลยนะครับ ดิสหน้าคู่ เครื่องยนต์พันสองนะครับ เครื่องยนต์พันสองแล้วก็มีโหมด โหมด โหมดนี้ก็มีเหมือนกันนะรถ รถเลนนะ มีโหมด มีเหมือนกันรถเลนครับ อืม ตัวนี้ ตัวนี้ไฟ daytime นะครับ ไฟ daytime สวยงามมากนะ หลังจากใส่ X ไปไปนะครับ XL ไป XL ไปมันก็จะทุ้มหน่อย ก็เดี๋ยวจะไปส่งมอบให้ลูกค้าช่วงบ่ายนี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ